เอามาแล้วว่ะ breach kit
ทำไมวะ
มึงเอามึงเอาระเบิดควันออกใส่ breach kit แทน
โอเค
breach kit ก็ดี
อ่าอันนี้มีไม่มี fake civilian นะครับ มี civilian ห้า suspect สิบสองนะครับ
สิบสองอ่ะนะ
เออสเต็มเวตายนะครับ ไอ้บ้าเอ้ยนะครับ ฉันขอโทษกาย ฉันขอโทษจริงๆ แต่อะไรช่างมันขี้เกียจอ่านแล้วช่างหัวแม่งกันเฮ้ย เราต้องปูกันหน่อยสิวะ lockpick ต้องเอาไป อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ breach charge ระเบิดกำแพง อ่ะ
Breach charge เออ breach charge เอาไว้ระเบิดกำแพง
โอเค ก่อนที่เราจะไปข้างใน
เข้าไป
มีอะไรงั้นเหรอ นายต้อง นายจะต้องรู้เอาไว้ก่อน บางครั้ง เราก็อะไรวีเซนอ่าเราส่งพยานหลักฐานเนี่ย to the lab ใช่ไหม ไอกองพิสูจน์หลักฐาน พวกเราพยายามที่จะอ่าซ่อน location
ซ่อนความลับ
อ่าซ่อนความลับ only อ่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรู้ เราต้องกลับไปเพื่อหาคำถามเอ้ยเราต้องไปถามนะครับ ว่าใครที่เป็นคนบุกโรงพยาบาล แล้วก็อ่าทำลายหลักฐาน เกี่ยวกับอ่าพิมโรสสตูดิโอนะครับ
ที่พิมพ์รถ
แต่ว่าคุณก็พูดอยู่เสมอนี่ ว่าไม่มีใครรู้ว่าเราทำงานนี้ในแลบถ้าอย่างนั้น ใครกันที่ทำ
มันรู้ได้ไง
ใครกันที่ทำอย่างนี้ได้ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ฉันว่าเราต้องต้องรู้ในในไม่ช้านี้แหละ อันนี้เรามาที่พิสูจน์หลักฐานแล้ววะ อันนี้น่าจะทำงานกันเองแล้วมั้งเนี่ย
อ่า กูกดเปิดประตูนะ
โอเค ไม่ส่องเลยเหรอวะ
มันส่องไม่ได้ประตูกระจกประตูเลื่อน
อ๋อ อ๋อ ค่อยไปพีคเดินมา ทางโล่งแต่อันตรายที่ไปเลย มี หนึ่ง ทางโคตรกว้าง
เคลียร์ไหนก่อนดีวะเคลียร์ขวาก่อนนะ
อ่ะ ได้แล้วแต่ ทางโคตรกว้างกูบอกเลย ไม่มีเฟก
เอ้า ไม่ดูซ้าย กูเปิดนะ
อ่า
ต่อยต่อย
ถือปืนทำไม นี่
ผมยิงตัวประกัน ระเบิด
น่าจะมี
คนเดียว
เฮียยอมดีๆไม่ชอบชอบเจ็บตัวสัตว์ เปิดแฟลชเปิดด้วยแฟลชไหม กูบอกแล้วให้เปิดด้วยแฟลชไอ้สัตว์
โดนปาด กำลังจะปาเลยไอ้เหี้ยแป๊บนึงดิ
<laughs> อ่าเฮียแล้ววิ่งหนีทำเฮียอะไรสัตว์ มีเสียงอะไรเนี่ย ไอ้เฮียมีซ่อน แม่งยืนพีครอเลยสัตว์โคตรเดือด
Apex Player ไอสัตว์มา
อ๋อ Apex Player อ้าวโอเคช่างมัน เย็ดเก กูยิงไม่ได้ติดมึงไอ้สัส เพื่อนกูแม่งเถื่อนที่ไปเออ
ไอสัตว์ เล่นแบบบูไม่เล่นแล้ว ซี คิว บี ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วต่อยกันเองเมื่อกี้
ต่อยเยี่ยไม่คะแนนลบห้าร้อยสัตว์ เฮียกูไม่มีไม่มีแฟด
โอ้ย
เมฆแม่งใจร้อนว่ะ เมฆแม่งโคตรใจร้อนเลยวิ่งเลยสัตว์ มี ยิงเลย เย็ดเค ระวังเข้าลึก แฟดแฟดเลยเมฆ มึงซ้ายกูกว่า ไปกันคนละทางด้วยเหี้ย ไม่ยอมไม่ยอม ไอ้หนู จะทำอะไรกูไอ้สัตว์
เหี้ยไหมตรงนั้น
อ่ามีประตูอ่ะ
แต่ประตูเหี้ยนั้นมันส่องใต้ใต้รูไม่ได้อะ
อ่ามึงเตรียมแฟด
แป๊บนึงแปดแปดแปด
พร้อมนะ
อืม
เปิด มีด้วยไอ้เหี้ยแล้วก็หน้ากูก็ขาวเลยสัตว์ นี่เดินเข้าไปยังไงวะสัตว์ นี่คืออะไรอะเครื่อง นิวเคลียร์เหรอวะ
ไม่รู้
ปฏิกรณ์อาร์คไอสัตว์
เตาเออเตาปฏิกรณ์อาร์คไอ้สัตว์ เอ้า
ไอ้เหี้ย
มาไงนี่
ไอ้เหี้ยมันซ่อนอยู่ข้างหลัง
มึงไม่ได้จับมันเหรอ
โคตรเนียนไอสัตว์ มี
หนึ่ง civilian
เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันถ้างั้น ห้องใหญ่เดี๋ยวกูเปิดมึงแฟด
แบตหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูมีแกนเนี่ยอะไรบ้างวะไม่มีเลย ไม่
ไขดิ
อ่าโอเค
เฮ้ยเออไอ้นี่บีชาร์จเข้าไปดิบีชาร์จเข้าไปก็ได้นะ
ไม่ทันละไข่เรียบร้อย มี แหม วิ่งจะชาร์จกู เติมกระสุนแป๊บ พร้อมนะ ไอ้เหี้ย พร้อมเข้าไป อ๋อ <laughs> เก็บหลักฐานมาด้วย ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆไม่ว่าดีชอบอยากเจ็บตัวไอ้สัตว์ห้องนี้เข้าไปดูยัง ยังใช่ไหม
ไม่มี
ไอ้เหี้ยสถานที่อย่างจะมีระเบิดเลยสัตว์ มีกี่คน
มันเล็งตัวประกันอยู่มีไอ้นี่ไหม
อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะมี
taser taser taser
เดี๋ยวนะส่องใหม่ดิ
พร้อมนะ
ส่องใหม่ โอเคเล็งละ
ระวัง fake civilian
ด่านนี้ไม่มีนี่มันบอกแล้ว
ระวังไว้ก่อน
น่าจะมี
ถือมีด
อ่า
ไอ้เหี้ยนี่ถือมีด
เดี๋ยวนะอ่า ไอ้เฮียถือมีด
เอ้า ไอ้สัตว์เห็นมันถือมีดไม่ใช่เหรอวะ ยิงใช่
ปัดปังเข้าหัวเลยเฮียอย่างเถื่อน
เปิดนะ
อ่า ซ้ายไม่มี ขวามี เรียบร้อยแตกไปหนึ่งลบหกร้อยห้าสิบ
สุดยอดทีมเวิร์ค
ไม่เป็นไรโจรมันถือปืน
That's a joke man.
ไอ้เหี้ย ทำไมมันแม่นกว่ากู
นายยังไม่ได้หลอมรวมกับปืนยังไงล่ะ
อ่าพูดแล้วไม่พูดแล้วไม่ขานไม่หือไม่อือก็ตายไปซะไอเด็กเปรต มีมีมี ไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่มีรอยวิ่งมาวะไอ้สัตว์
มันเดินมาไง
อ่าโอเคขอบคุณ เออหมุนช้าไอ้สัตว์ มา รอรอรอออกมา เออ เย็ดเจ อยู่ดีๆไม่ว่าดีไอ้สัตว์อยากเจ็บตัว ระวัง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเปิดประตูด้วยกระแสจิตเหรอวะไอ้สัตว์
มันเปิดเองนะ
พี่เมฆแม่งต่อยว่าวไปหนึ่งทีแล้วก็โดนสวนกลับมา ไม่เห็น taser gun มึงหลบหน่อย อ่าเหี้ยยิงก็ได้ ถ้ากูยิง taser gun ใส่มึงจะเป็นไงวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองไหม
ไม่ต้อง
เย็ดเก ไม่รู้อะไรนะมึงมาเป็นโจรทำควยอะไร มีห้องนั้นมีเลงตัวประกันอยู่ มีวาย อ่ะไหนๆก็มานี่ก็ถ่ายเป็นห้องๆมาเลย เห็นแค่คนเดียวสองคนโอเค
ไม่มีเฟกเนี่ย
เออใช่ เตรียมต่อยไว้ด้วย เรียบร้อยเฮียประชาชนที่วิ่งหนีทุกอย่างไอ้สัตว์
ห้องนี้บีดเข้าไปเลยก็ได้ เดี๋ยวกูส่องให้ก่อน
มีคนเล็งกันอยู่อ่ะกูจำได้ นะ
เนี่ยบีดเข้าไปเลย
อ๋อบีดแล้วมันสตันด้วยเหรอวะ
ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ยเฮียดีว่ะ
ก็ถึงได้บอกว่าให้ใช้บีดไง
เหลือหนึ่งบีด
บีดคือเคลียร์ห้องดีนะอันนี้ซิวิเลียน
ไม่พูดชอบมาเพลงไม่บอกให้ยกมือขึ้นด้วยเดินเข้าไปต่อยประชาชนเลยวะ
ไม่ถามด้วย
โอ้ตำรวจที่ดีสัตว์ ไอ้หนู ไอ้เฮียลูกซองระยะร้อยเมตรไอ้สัตว์ เฮียช่างหัวมึงแล้วไอ้สัตว์ยิงหมดแหละไอ้เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย civilian นะสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ไม่สนหน้าอินหน้าผมยิงเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจคลั่งอะรู้จักเปล่าไอ้สัตว์
มึงไปเปิดประตูไปมึงไปเปิดประตูไปไอ้สัตว์
เห็นรายงานด้วยนะแม็ก
เหยียดเกม
อะไรของมึงวะแม็ก
ไอ้เหี้ยละเรื่องดีๆเลยสัตว์ มันกำลังจะนั่งละเมฆใจเย็น ปล่อยมันวิ่งนี่
จับสิ
ไม่เจอนะ
แป๊บ เคลียร์สามแยกให้ก็ได้
อ่าโอเค ปรับ แท็บ Y ยิง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยมอนนี่มันกวนตีน มันวิ่งหนีไปไหนวะ
ไม่ตายพ่อมึงอะ เกาะหนายังวะ
ไอ้เหี้ยเกาะม่วง เย้ ไม่มี มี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  เข้าไปต่อยหนึ่ง โอ้กอด
ระวังทิปไว้ทิปไว้ทิปไว้
เห็นไหม
ไม่มี
เอาไง วิ่งชาร์จเลยสัตว์ มาวิ่งชงวิ่งชาร์จอะไรแถวนี้ เย็ด ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนควยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยทีหลังกูยิงแม่งเลยสัตว์
ไอ้สัตว์ มึงจะมี taser กันไว้ทำไม
เออว่ะ ลืมนึกไปเลย ระวัง ไม่มี เหี้ยบางทีมันก็เข้าขากันแบบรอบเดียวผ่านไอ้สัตว์ ยัดเคยัดรูเลยด้วยเหี้ย
โอ้ขาว ทำไมมันวิ่งผ่านทิปวายได้วะ
นั่นดิ มีคนอยู่ในห้อง
เซอร์ไพรส์ เคลียร์ตรงนี้ก่อนง่ายกว่านะ
Get down now!
อ้าว
Get down!
ไม่มี ห้องไม่มีใครเลย
โอเค สองเรียงห้องเลย
มีคนเดียวซิลเลียน
Get down! Hands in the air!
ไอ้เหี้ยเข้าแล้วต้องปิดห้องเลยกันแม่งออก มีชาร์จแม่งเลย
ตัวเดียวเองอ่ะ แต่จะโดดก็ได้แล้วแต่
อ่าแล้วแต่ กูพร้อมยิงเปิดก็ได้
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้กูไม่เปิด
อ่ะมึงไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้เอามา
โอเคมึงสลับไม่สลับที่กูด้วยไอ้เหี้ยกูกลัวติดที่หมายเลยโอเคไป
ยิงได้กูยิงได้ถ้าถ้าเป็นจังหวะแบบนี้กูยิงได้
โอเคตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
ไปก่อนไปก่อน
จุดน่ารำคาญ ไปวิ่ง
วิ่ง เฮ้ยซ้ายไม่ได้นะ
อะไรกูแค่เจ็บ เอือตายสัตว์ซ้อนสอง ไอ้เหี้ยโดนคน
ต้องวิ่งไปแอบ
คนโดนยิงต่อนะมีคนวิ่งออกมา
มา ล็อกรอล็อกรอ
มันรอเราอ่ะ
เอ้า
มันมีสองคนยืนซ้อนกันในสัตว์
กระสุนแม่งวิ่งช้า taser taser มึงเอา taser ถือไปเลย
ดิง
ไม่ต้องไปไหน มึงอยู่เนี่ย
มึงไม่ชิงกำแพงนี้เอาวะ วาย
Get down!
ต่อย ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆไม่ว่าดี ลงล่างก่อนก็ได้มั้ง กลับบนเลยเหรอ
เออเอาไง
นะ เอาไงก็ได้อะ
ล่างก็ได้แต่กูเห็นคนแล้วเมื่อกี้
Get down now!
ระวัง Please stop <laughs> วิ่งหนีเองเหี้ย
On the ground now!
ไปไหนเนี่ย มี มีไหม มีตัวประกัน
เกี่ยวอะไรห้องนี้ไม่มีอะไร
Get down now!
อยากโดนต่อยใช่ไหมเนี่ย
ห้องนี้มีตัวหนึ่ง
เอาไงบีชาร์จหรือจะเข้า
ขอเช็ค
มีไหม
เข้าได้ปะ
เอ๊ เย็ดเคเราเป็นตำรวจผู้ใจดีว่ะไอ้สัส เย็ดเค
เฮ้ย มันเด้งกลับมาอย่างนั้นอ่ะ
ระวังข้างหลัง เย็ดเคเมฆแม่งสายบูสัตว์ เมฆแม่งเคลียร์งานหมดเลย ว่ะ
Get down now!
เหี้ยพระเอกสัตว์
โอเค เดินไปต่อยทีละคนวันพาน ต้องรู้นะระวังนะเยอะ
ส่องตามห้องเลย ปิดชาร์จกูรอแล้วสัตว์
นี่บีดเข้าเลยก็ได้มั้งมันมีบีดสองอันใช่ไหม
เออ
ถ้าเปิดไฟจะเห็นตัวประกันคนหนึ่ง
มึง
ต้องไขวะ
มึงมีอะไรมาไหมล่ะ แบตหมดเลยไหม
หมด
Hands up!
Put your hands up.
มีซ้ายซ้ายหนึ่งคน
โอ้ยเหี้ยไกลใช่ ยิงได้ปะวะน่ะ
มันมา ขวาไม่มี
โอเคเรียบร้อย
เย็ดเก งานเนียบเกินรอบนี้เฮีย เย็ดเกเอบวกว่า ไปเยี่ยประวัติการไทม์โบนัสหกร้อย โอ
โอ้ยเหี้ย
้
ต้องเล่นเร็วๆอ่ะมันต้องมันต้องแบ่งหน้าที่กันบ่อยๆหน่อย
เยี่ย เกียรติประวัติในชีวิตได้เอบวก
แบบถ้าแยก ถ้าแยกเล่นได้ก็ต้องแยกเล่น
เกวน อายุเป็นไรไหม ไม่ไม่ขอบคุณนะลิก ฉันกลัวมากเลยฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าไม่เป็นไร ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว และเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เรามา จะมีคำถามที่อยากจะถามก่อนที่
ก่อนที่ ไอ้กำลังเสริมจะมา
Investigation Unit อ่ากำลังเสริมจะมาโอเค
หน่วยสืบสวนจะมา
แล้วใครมาเดินอยู่ข้างนอกวะนะ
ไม่รู้
Now ตอนเนี้ย ทำไม
ไอ้ผู้โจมตีถามถึงว่าแบบมันต้องการอะไร
กู อ่า เออ เออเออใช่ใช่ พวกมันต้องการหาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ภารกิจของเซเลติกี้ เข้าใจแล้ว แล้วมันได้เจออะไรบ้างไหม เจอ พวกหลักฐานทั้งหมด พวกมันทำลายไปจนหมด
ทำลายทิ้งหมดเลย
ฉันกลัวมาก ฉันฉันขอโทษ ไม่เป็นไร ฉันไม่โทษเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่า ได้โปรดจำเอาไว้ จะไอ้จำได้ไหมว่ามี
อ่าแต่ว่าจำจำอะไรแบบเออมีผลทดสอบอะไรที่แบบช่วยเราได้บ้าง
เออ sometime maybe ช่วยพวกเราได้ไหม จะได้แน่นอน เรากำลังทดสอบเกี่ยวกับเลือดของเควิน แล้วเราเจอบางสิ่งบางอย่าง ที่ห้องแลบ มันคือยา ที่มันเกี่ยวข้องกับ Nervium System เอ้ย no อ่า Nerve System ระบบประสาท อ่าแล้วก็ฉันเชื่อว่า Arabian Myth คืออะไรวะ you อ่า you can pretty much remove someone free สามารถปลดปล่อยใครบางคนให้เป็นอิสระได้ อะไรนะ นี่จริงงั้นเหรอ เราจะไปหาพวกนั้นได้ยังไง บอกพวกเราได้ไหม แต่แต่ ฉันได้ อ่าเราได้ send report ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ คือเหมือนกับว่า ใช่เหมือนกับว่ ไอ รายงานนะถูกส่งไปแล้วว่าแบบ
อ่า
มันมันมีคนบริสุทธิ์ แต่ว่าอ้าวไอไอลิกมันก็ถามว่าแล้วทำไมมึงไม่บอกกูตั้งนานแล้ว ไอเกวนก็บอกว่าอ๋อกูส่ง report ไปตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
แต่ว่าไปอยู่ที่ใครก็ไม่รู้
เออแต่มันแต่มันไม่มีรายงานออกมา
แปลกมาก
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยิน
ครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ยินน่ะ ฟังนะ อ่า try to keep the whole scope business between us รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ไว้แค่พวกเราก็พอเข้าใจนะ อ่าทุกอย่างจะจบลงแค่ที่นี่ แล้วเราจะ
ใครใครก็ไม่อะไรนะ whoever did this ก็ใครก็ใครที่ใครก็ไม่รู้ที่ทำไอ้สิ่งเนี้ย
อ่า
มันจะต้องการปกปิดอะไรบางอย่าง
อ่า แต่ว่าแล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าใครจะเจ็บป่วยหรือว่าตายเพราะเรื่องนี้
ใช่
แล้วตอนนี้เรา just try to stay safe อ่าอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวกำลังเสริมจะมา เขาจะช่วยดูแลคุณ ผมและจอห์นต้องการอ่าต้องการรวบรวม ข้อมูลให้มากกว่านี้เพื่อ make sense นะครับเมื่ออะไรนะ ทำความเข้าใจโอเค